มากินหนวดหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหนวดหมึกง่ายๆครับพี่น้องเป่งๆครับ
ขาวเนาะ
กวนน่ะ นี่ครับง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ละ กินปลาแดก
ปูนเดียว สวัสดีครับมิตรทั่วแดนแฟนที่คิดฮอด FC สู่หม่องสู่บอนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
เอามื้อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู่ขุสุคนครับมากินหนวดหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหนวดหมึกง่ายๆครับพี่น้องเป่งๆครับ
ขาวเนาะ
กวนน่ะ นี่ครับง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ละ
มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับสู่แก่สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยเด้อพี่น้องเด้อมากินหนวดหมึกนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ใหญ่ๆครับกรอบๆครับพี่น้องมื้อนี้
คือยอยักษ์เขี้ยวใหญ่แท้
เราเลียไฟไปเห็นบ่ ไปไกลรถลิงไกลลาวจังซี่เอายามได้สิได้ซอย มาครับพี่น้องมาเนี่ยแซ่บๆกันครับมาเนี่ย
กัดกลมเลยปังไอ้
ตอนสีสวยๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ปุ้ยก็บ่เอาหนวดใหญ่น่ะ
เอาหนวดน้อยไปหาหนวดใหญ่นี่ละ
หนวดใหญ่ล่ะ
ยำได้บ่
ได้เอาเป็นหนวดไผหนวดมันเลย
โอ้ย
ปลาหมึกก็มีแต่ตัวผู้เนาะ จะเลยพี่น้องไปล่ะ
เดี๋ยวซอยอยู่
พี่น้องตอบถึงหลายๆ
นี่ครับ
กะหาเอาคำถามใหม่ๆอันปัญญาอันเช่าใหม่ๆ
หนึ่ง
มาหาให้พี่
พวกเราก็ตอบถึกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสองพี่น้องครับพี่น้อง
เอาใจดวงน้อยๆจิ้วๆบ่ปุ๋ยไปโลด
มือเว้ย
บ่มีแนวอื่นให้
มาครับมาแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมาลองเบิ่งครับนวลหมึกง่ายๆครับพี่น้องนี่ สิกรอบบ่พี่เด้อน้ำพริกหรือว่า น้ำจิ้มครับพี่น้อง
ไว้กลางๆ
ตุยขึ้นมาจากบาทพี่น้อง มาเด้อกะทิน้อย
ปลาแดก กินปลาแดก
กรอบดีครับ
ก็สิเอากรรไกรแล้วยังไงไป วางไว้ลืมเอา
กรอบ ขันเกียร์โดนปะ
ยอง หลายน้ำอยู่
หน่อยไง
เอาหยอดมันไปอันหันนะ
ไว้บ่หั่นเราใส่เลยพี่น้อง
มันแหม
เดี๋ยวจะค้ำกัน
แจ่วเด้อพี่น้องแจ่ว เดี๋ยวพี่น้องเห็นแจ่วนำ
เดี๋ยวนี้ใส่เวลาบด แล้วพายุเขาอีกพะนะ ห่วย ตอนยากครับ
อือ
อือหือ
เบี้ยวก็ได้เลย กิน แจ่ว
เดี๋ยวครับพี่น้องซอยเรียบร้อยแล้ว มาเด้อสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มครับหนวดหมึกใหญ่ๆครับพี่น้อง มาเด้อหนุ่มแม่นครับหนุ่มแม่นง่วงงามแจดำครับโทรมาเล่นน้ำมื้อนี้ ฝนตกบ่อายนะ โตคือพี่น้อง มื้อเช้าน้ำหง คู่พี่น้องเอ้ย
น้ำห้อง
น้ำหง
หงทอ
พี่รุ่นแล้วอัดไว้ท่า
ผู้รุ่นแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาแล้ว เบิ่งระดับน้ำทุกมื้อเดะเพราะว่าอยู่ติดนาเลา
ไกลอยู่ไกล ไปเบิ่งและปลาลุงอยู่พี่น้องเอ้ย
ดอนปู่เห็นบ่ทันหลายปานนี้พะนะว่า
ปลามันบ่ไปอยู่ก้นเด้
แล้วเขาไปบอก
มันอยู่รอบปากท่อเด้มันบ่ลอยไปฮอดก้นผาดาน
มันน้ำบ่ไหลแรง
แม่น
ผู้รุ่นเราเขาไปบอก น้ำหงทอ ใกล้สิขาดแล้วเด้อบ่าวปุ้ยพะ ปู่อัดไว้ท่า
บอดบ่ได้มันบ่มีทางเที่ยวพี่น้องถ้ามันขาด <laughs> 3-4หนวดใหญ่ๆ
สิฮ้องมาเด้อก็สิบ่อวยมา ผู้ใดบุ
พอดีครับ หนวดหมึกใหม่ๆครับมาจากร้านเจน่าเลย
สดๆเลย พี่น้อง
กรอบดีครับพี่น้องคั่นเคี่ยวออกขาวขาว ร่มว่อยๆพี่น้องเอ้ย
เราต้องยอง
หนาเกี้ยวเขาดอครับ
เราลวกแล้วเราไป ลวกมันสุกแล้วเราไป แช่น้ำแข็งน็อกน้ำแข็งเด้อพี่น้องกรอบแท้ อันนี้ก็แจ่วปลาร้า
ผักชีซะอีก
ซีฟู้ด
ถ้าสิหาคำถามมาถามพี่น้องไหม พี่น้องตอบถูกหลายอีหลี
มื้อนี้คิดบ่ทัน
คิดบ่ทันพี่น้องจู่โจมโพด เดี๋ยวรอบหน้าครับพี่น้อง
ยังแม่น้องไผนี่ตอนหญ้าแอ่นๆอยู่
เดี๋ยวเรามากินน้ำแล้วว่าแขวบ่ดี
แฟนคลับขออั่น ตำทะเลรวม
ในจานนี้อีกครับพี่น้อง ใส่หยังแหน่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ทะเลรวมก็สิมีกุ้งหอยปูปลา
เด้อ ปูเนี่ย
กุ้งหอยปูปลา
อืม
ฮะ
กรอบครับ น้ำซั่วข้าวปุ้นนะสุดยอดครับพี่น้องก็จะแซ่บ
ส่วนน้ำปลาร้า
นั่น
เดี๋ยวเฮ็ดให้กิน
ส่งพาก็
นี่ไง
นี่มันต้องรุ่นเนี่ย สายใจดีพี่น้องครับ ยำกรุบกรุบยำควายครับถือว่า
หนวดกระดอง
พวกขาวของสีว่าสิหยาบบ่หยาบเด้อพี่น้อง อืม หมดอย่างพี่น้อง
แซ่บคัก น้ำจิ้มก็แซ่บ
พอดี
มันก็กรอบ เด้อ ไปซอยมันหมด
มือมันเตียง
มือ <laughs> หนวด มันสิแม่นหยังมันหนวดคือกันน่ะ เครามัน
เจ้ามันหยังล่ะพี่น้อง
ถ้ามันคนสิลงมาจั่งซี้นะ
ซอยก่อน
เพิ่นเอิ้นเคราบ่ ไอ้ปุ้ยม้างหลังคาใหม่เด้พี่น้อง
เอาสังกะสีออก สันไทยมาใส่พี่น้อง
แม่น้องไผว่าอ้าว เป็นสีอั่นหล่อๆขึ้น จ่อยๆขึ้นค่ะ
อยากกินหยังมาเถอะ บอกแล้วป้าเยไปเที่ยวนี่เด้อ
กองข้าวน้อย
ว่าอยากไปพ่อเขาหน่อยขาเมีย พูดล่ะครับยโสธรบ้านตาดทองบ่แม่นบ่
เคยไปบ่ ไปหาแม่นั่นนำแหน่ไปบ่
ไม่หยัง
แม่หยังก็เลาขายอาหารตามสั่งน่ะ แม่น
อยู่ไส
ยโสแหม อยู่หน้าโรงเรียนหยังก็เลาโทรมา
ขิงขากบ่ คือหยังก็ขิงขากมา
แม่หยังน้อ
ลืมชื่อเลา
จั่งมาลืมคัก แม่แดงไปจั่งซี้บ่ บ่นะ แม่น้อยไปจั่งซี้บ่
ก็ว่าน้อยก็แดงบ่แดงก็ดำล่ะพี่น้อง
แม่น้อยก็คือธวัชเนาะ
อืม กรอบ
ออกพรรษา ตักบาตรเทโวพี่น้อง
ลาพระเจ้า
ออกพรรษาเมื่อวาน มื้อนี้ตักบาตรเทโว ไปบุญนำกันอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ ไปหม้องอ้อยบ่อน
อืม
ซุมพ่อกันตึมๆมา เพิ่นจุได้ติ
เหมือนกัน
เปิดเสรีว่าซั้น ตึ้มตั้มตึ้มตั้มพี่น้องเอ้ย ยามคืน งามหลาย แล่นออกไปเบิ่งว่าซั้น บักนมเย็นบ่เป็นตาอยู่ กับอีเขาอีเฉาก๊วย เฉาก๊วยก็โอ๊ย พู้นล่ะพี่น้องแล่นเข้าในเรือนพู้นล่ะ แต่ว่าคนงามพู้นแหล้ว ตึ้มขึ้นมักปานหยัง
ผักก็กรอบ
พลุ สวย นั่งเบิ่ง คืออยู่ในหนังไหมพี่น้องหนังเบิ่งพลุสวยงาม
เรื่องหยัง
จักว่าเรื่องหยังแหล้วเขาจุดพลุหลายๆเขาเซอร์ไพรส์กันนั่นแหม
บ่ ไว้มันนัดรอกันสิพูนตายแหก
จุดตึ้มขึ้นแต่ว่าพลุเพิ่นนี่ หลายเดะ บ่คืออั่นนี่เนาะ
ตึมสวด
แต่ขนาดส่ำนี้ก็อั่น งามแล้วอยากเบิ่งอั่นแบบมันหลายๆแหมปุ้ย
ก็ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ล่ะติ กรอบครับ มันใหญ่ ขาว
เปลี่ยนมาตลาดหนองแคมคือเก่า
น้ำเต็มปากเต็มคำ
นั่นเห็นบ่
เรื่องหยังเนาะพี่น้อง
ผู้บ่าวเต็มเถียงนาอยู่พี่น้องนะฉันเห็นอยู่
มีผู้สาวนำบ่
โอ้โหไอ้ปุ้ย
สิพาไปเบิ่งแหน่บ่
เดี๋ยวไป ก็คิดว่าตั้งแต่มีแต่พอไซล่ะพี่น้องคันสิเล่นจั่งซี้
มันว่ามันไม่ยิ่งอยู่กลางติ
เต็มเถียงนาอยู่แม่ปุ้ยเหลียวไปเต็มเถียงยันบ่กอก
บ่
รถก็เต็มอยู่
ฮ้วยเอารถขึ้นเถียงนานำติ
บ่
สิว่าจั่งซั้น
รถจอดอยู่อั่นทางล่าง
เอามันเอารถมอไซค์ขึ้นเถียงนานำ แซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อ
มันเด็กน้อยผู้บ่าวส่ำน้อย ก็ม่วนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเขา อัดอั้นเพิ่นจะว่าสิเปิดเสรีเนาะ ออกพรรษาลาพระเจ้า เขาก็เต็มที่เลยอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ แซ่บคักพี่น้อง 3-4 หนวด 3-4 หัวครับบักใหญ่ๆเป่งๆครับพี่น้องซอยบ่ได้ยำกรุบๆโอ้ยลองเบิ่งเด้อครับแฟนคลับทุกหม้องซุบ่อน
ว่าสิเฮ็ดวิธีให้พี่น้องเบิ่งอยู่
โอ้ยมันบ่มีวิธีดอกพี่น้องต้มซื่อๆแล้วก็คั้นใส่เกลือส่ำนั้น
มันละ บ่แม่น ต้องย่องโดน
บ่โอ้
มันจั่งสิ
เฮ็ดโดนไหมซั้นน่ะ
<coughs> รู้อยู่ พี่น้อง
ปลาอิหยังปากจ้อม
ปลาทู
เว้ย
<chuckles>
เอาใหม่กันน่ะ
ปลาดุก
บ่แม่น
ปลาดุก <chuckles> เอาล่ะ <chuckles>
เอาปลาอิหยังปากจ้อมครับที่ที่สุดเด้อพี่น้องอะคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาทู
บ่แม่น
<chuckles>
จะสิบอกครับคลิปมื้ออื่นครับพี่น้องปลาอะไรปากจ้อมที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับพี่น้องบ่แม่น
ถูกแล้ว เออ
ปลาข่อ
เออเฉลยไวแท้
เอ้ามาทันได้หมด
ปลาข่อ ปลาทูมันน้อยกว่าปลาข่อ
บ่แม่นปลาข่อ
ปลาข่อปลาทูมันน้อยกว่า
เบิ่งปากปลาข่อ
เออ
บ่ทันได้ต้ม เห็นบ่ <laughs> อะต้มมันปากชอบเนาะ อันที่แรกก็
มันสิ บ่แม่นสิอ้าคักกว่าเก่าติ
เอาตุ่มแม่มันก็ฮุบเข้าหากันหมดตัวเนาะ
โอ๊ยเอาลาพี่น้องซะหือจักแม่นอิหยัง
เอาเต เอาข้าปลาความาข้าตุ่มอยู่นี่ต้มใส่บักกอกก็สิคักเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสายคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเราลำไปรวยสู่ขุสุขคนครับผู้ใดเบิ่งบ่าวปุ้ยก็ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4มาให้บ่าวปุ้ยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมนะพี่น้องกิ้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 งคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมจิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
โอ๊ยน้ำตาแตก สวัสดีจ้าจิ้วจิ้ว
ปลาคอ บ้านได้ต้ม
ปลาทู
<laughs> บาย พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้า add ไลน์ @พ่อน้อย123มีแอดนำหน้านำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ